อัตลักษณ์ของผ้าทอไทยลื้อเฮาได้รับความรู้ได้รับสิ่งที่เฮาจำเป็นที่จากบรรพบุรุษเฮาอยากจะสืบทอดต่อไปเจ้า ผ้าขาวม้าจะบ่เกิดขึ้นได้เลยถ้าว่าคนในชุมชนบ่หันความสำคัญบ่ให้ความร่วมมือ เฮาอยากจะให้คนในชุมชนช่วยกันสนับสนุนเด็กเยาวชนรุ่นหลังเฮาเนี่ยมาสืบทอดหันมาสนใจกันกับผ้าทอลายน้ำไหลของไต้ลื้อเจ้า ผ้าทุกผืนตีทอออกมานะเจ้าจะเน้นตีคุณภาพของผ้าและสีเลือกสีให้มันเข้ากัน ริมผ้าต้องสวยที่สุดออกไปตลาดแล้ว ลูกค้าต้องการผ้าจะต้อง ผ่านตามีคุณภาพดีที่สุดเจ้า
ด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วน มุ่งเน้นให้ทุกคนในชุมชนได้มีบทบาทที่สำคัญ ตระหนักถึงคุณค่าในวิถีที่เรียบง่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้กลับสู่ชุมชน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน